วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมต้องบอกเลยว่าแข็งแรงมากนะฮะเคาะกันให้ดูเลย เคยกระจกบินมาก่อนแล้วนะครับขับขับอยู่ดีๆบินออกเลยก็มีนั่นเองนะครับแกรกแกรกแกรกแบบนี้นั่นเอง สวัสดีครับกลับมาพบกับ Zipper Biker เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาพูดไปเรื่อยในเรื่องของคำถามยอดฮิตนะครับของทางข้อความเพจด้วยคำถามที่ว่ากระจกตัวไหนดีครับพี่ผมใส่รุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นนู้นนะครับใส่กระจกตัวไหนดีที่มันทนที่มันใช้ได้นานนะครับวันนี้ Zipper Biker เราจะมาตอบคำถามตรงนี้กัน ว่ากระจกตัวไหนดี และมีเทคนิคการติดตั้งยังไง ให้มันใช้ทนใช้นาน และที่สำคัญวันนี้นะครับเราจะมาชำแหละข้างในดูกันว่าทำไมตัวนี้ผมถึงแนะนำและทำไมตัวนี้ถึงเป็นสินค้าขายดีที่สุดของทางร้านนะครับผมมาเริ่มกันเลย ทำไมนะครับต้องเป็น Racing Power อย่างแรกเลยที่เราดูกันก็คือตัวเลนส์นะครับซึ่งจำเป็นมากและสำคัญมากตัวเลนส์นะครับจะเป็นเลนส์ใสมุมมองชัดเจนไม่จกตาหรือไม่หลอกตานั่นเองนะครับมันช่วยลดโอกาสของการเกิดอุบัติเหตุได้มากพอสมควรเลยนะครับวัสดุที่ใช้ทำเนี่ยมันก็คือตัวอลูมิเนียมนะครับหล่ออย่างดีเลย มีความแข็งแรงนะครับ สีดำที่ใช้ก็คือเป็นสี powder coat ทั้งหมดนะครับตัวกรอบเลนเนี่ยครับกรอบเลนมี O-ring ด้านในนะครับเพื่อลดการสั่นของตัวเลนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไปด้านในมันมีแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า เรามาดูกันจุดแรกเลยนะครับ ก็คือตัว ลูกปืนด้านในนะครับ ที่จะมีลูกปืน 2 ลูกนะครับ ลูกปืน 2 ลูก แล้วก็ตัวสปริงด้านในนะครับ ช่วยในเรื่องของการกลิ้งนะครับ กลิ้งตัวเลน ในขณะที่เราขันน็อตแน่นนะครับ ก็คือฟังก์ชันพวกนี้นั่นเองนะครับแกรกแกรกแกรกแบบนี้นั่นเอง ดูตัวเลนนะครับ ถอดออกมาก็จะมีตัวกรอบนะครับ กรอบเลนนะครับซึ่งเป็นอลูมิเนียม ตัวเลนนะครับ แล้วก็ตัวด้านในเนี่ยคือสำคัญมากนะครับ มีตัว O-ring นะครับ3จุดเพื่อลดการสั่นของตัวกระจกนะครับผม แล้วตัวกรอบเลนส์ก็จะมี O-ring ด้านในอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็ตัววัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมต้องบอกเลยว่าแข็งแรงมากนะฮะเคาะกันให้ดูเลย และก็ที่สำคัญในราคานี้ผมบอกเลยว่าเขาให้มาคุ้มมาก ส่วนการติดตั้งของทางร้านนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเริ่มต้นเลยเราก็จะวัดขนาดแฮนด์รูแฮนด์ของลูกค้าก่อนนะครับ ให้เราจะเลือกใช้ปุ๊กเนี่ยให้เหมาะสมกับรูแฮนด์ของลูกค้านะครับ ถ้าเกิดรูแฮนด์ใหญ่กว่าปกติ เราก็มีเทคนิคพิเศษนะครับในการเสริมตัวปุ๊กให้มันใหญ่ เพิ่มความแน่นหนา ลดโอกาสกระจกสะบัดหลุดลงไปตามแรงลมที่เคยเจอนะครับ ลูกค้าหลายๆคนอาจเคยเจอนะครับปัญหามันจริงๆมันเกิดจากตัวนี้ ถ้าตัวนี้ไม่แน่น กระจกตัวจับแน่นแค่ไหน มันก็จะ ลู่ลมตามแรงลมนะครับน็อตทุกจุดในการติดตั้งของเราเนี่ยเราจะถอดออกมาแล้วก็ใส่กันคายทุกๆ จุด กันคายเบอร์แข็งเพื่อลดโอกาสกระจกบินนะครับ หลายๆท่านอาจจะเคยกระจกบินมาก่อนแล้วนะครับขับขับอยู่ดีๆบินออกเลยก็มี หรือถ้าลูกค้าทางบ้านนะครับต้องการบอกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากได้กระจกตัวนี้แต่ว่าอยากให้พี่เสริมกันคายให้ เรามีบริการตรงนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการติดตั้งที่จะทำให้ตัว product ตัวกระจก Racing Power เนี่ยใช้ทนใช้นานนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวเบื้องต้นนะครับของตัวกระจก Racing Power สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝาก สื่อของเราไว้ในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทาง TikTok นะครับทาง Facebook ซึ่งเป็น main หลักของสื่อนะครับ ฝากลูกค้าช่วยติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe ไว้ให้ด้วย ใน EP หน้านะครับ Zipper Biker จะเอาอะไรมารีวิว เราจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรอีก คอยติดตามชมในทุกช่องทางของเรานะครับ วันนี้ Zipper ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ